อันที่จริงนี่บ้านผมกับบ้านคุณบูนนี่ก็ไม่ได้อยู่ไกลกันเลยนะ
ไม่ค่ะ
ไม่ <laughs> อะไรคุณบูน นี่ผมยังไม่ทันได้พูดอะไรเท่าไหร่เลยคุณก็ตอบว่าไม่เหรอ
ก็ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรบุญก็จะตอบว่าไม่ค่ะ
โอ้คุณบูนไม่เอานะนี่คุณไปโกรธอะไรมา คุณคิดดูนะคุณบูนนะถ้าเกิดว่าผมไปรับไปส่งคุณทุกวันอย่างเงี้ยคุณจะสะดวกขนาดไหนคุณไม่ต้องขับรถเองด้วยจริงไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเราสองคนเนี่ยยังได้สนองนโยบายของรัฐบาลอีกนะ
ก็เพราะอย่างนั้นไงคะบุญถึงตอบว่าไม่
โอ้โห คุณบูน come on come on คุณบูนคุณเป็นอะไรอ่ะทำไม นี่ผมหวังดีนะที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย
บุญเข้าใจค่ะแต่บุญชอบขับรถเอง
ครับโอ้ แหมก็แค่นั้นเองแหละครับโอ้โหคุณบูนบอกมาก็ดีแล้วผมจะได้รู้ก็ขับอยากขับเองคุณบูนก็ขับสิครับได้เลยผมมีรถให้คุณเลือกหลายยี่ห้อหลายคันคุณอยากจะขับรุ่นไหนก็ได้สบาย
บุญชอบขับรถของตัวเองค่ะแล้วก็ชอบขับรถเวลารถติดๆด้วยฟังจอสอร้อยไปด้วยสนุกดีออกคุณไม่ต้องมาเป็นห่วงบุญหรอกค่ะ
คุณโอ้โหไม่
ขอบคุณนะคะที่แวะไปรับที่บ้าน
คุณบูนคุณบูนครับคอยเดี๋ยวก่อนคุณบูนรอผมด้วยสิครับคุณบูนครับ คุณบูนครับรอผมด้วยครับคุณบูน คุณบูนครับ อะไรฮะหยุดทำไมแล้วจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไร โน่นเข้าไปโน่น แหม จิ๊บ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 ช่าง
Happy birthday จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ชง พี่ชงช่างดีกับเฮเลนเหลือเกินน่ะ You so nice to me.
เฮเลน เดี๋ยวคุณแม่มาเห็นเอาหรอก
ลงมาก็ช่างคุณแม่สิคะ เฮเลนกำลังมีความสุขอ่ะ วันนี้วันเกิดเฮเลนนะคะ พี่ชงจะขัดความสุขเฮเลนเหรอ มาแล้วเหรอจ๊ะคุณชง
สวัสดีครับคุณอา
Good morning จ้าแหมอาดีใจดีใจนะที่คุณชงมาได้ โอ้ นั่นของขวัญของพี่ชงเหรอจ้าลูกเฮเลน ลองเปิดดูสิคะว่าพี่ชงให้อะไรเอ่ย
ตายเฮเลนลืมไปนะคะ
เฮเลนชอบไหมจ๊ะ
ตุ้มหู เฮเลนนึกว่าแหวนซะอีก
นั่นน่ะสิแม่ก็นึกว่าแหวน คุณชงอะ เซอร์ไพรส์พวกเราสองคนแม่ลูกจริงๆเลย แต่อันที่จริง ต่างหูคู่นี้ก็สวยดีนะ แต่ถ้าจะให้ดีนะจ๊ะคุณชงนะปีหน้านะลองซื้อแหวนให้ลูกเฮเลนดูสักวงสิจ๊ะรับรองว่าลูกเฮเลนจะต้องดีใจแน่ๆเลย ตามสบายจ้ะตามสบายเดี๋ยวแม่จะเข้าไปดูนะว่าข้างในเขามีอะไรให้ทานกันบ้างนะจ๊ะตามสบายนะคะคุณชงแม่ไม่อยู่ขัดคอหรอก
ขอบคุณครับ เฮเลนไม่ชอบตุ้มหูเลยจ๊ะ
เปล่าค่ะ พี่ชงให้อะไรเฮเลนก็ชอบทั้งนั้นแหละ แต่เฮเลนอยากได้อะไรที่มันมีความหมายมากกว่านี้อะค่ะ
ความหมายในฐานะอะไรพี่ไม่เข้าใจ
แหมพี่ชงก็รู้ว่าเฮเลนอยากให้พี่ชงอะยอมรับเฮเลนในฐานะอะไรอะ
มีใครมา
ตายแล้วอะไรกันเนี่ย
โอ้ก็นี่ครับของขวัญแบบใหม่เนี่ยกำลังนิยมมากเลยรู้ไหมเฮเลนทั้งมีประโยชน์ทั้งสร้างสรรค์
ใช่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 แล้วก็ใช้งานได้จริง ๆ ด้วย พอได้ปุ๊บ เฮเลนก็เอาไปทำสลัดให้พวกเรากินปั๊บเลยไงล่ะครับ
ใช่แล้วใช่ครับ สำหรับผมนะครับ ผมมีของขวัญพิเศษมาฝากเฮเลนด้วย นี่ครับ เชื้อราพันธุ์ใหม่ รับรองนะฮะ ขึ้นได้ในทุกระยะอากาศและเวลา ผมอ่ะเพิ่งค้นพบเมื่อวานนี้เองนะ ใช้ชื่อเฮเลนเหมือนคุณเลยแหละครับ
ไม่เอาไป เฮเลนไม่ให้คุณแม่ค่ะ
หรือใช้ชื่อคุณแม่คุณแทนก็ได้นะครับ
คุณแม่
อะไรกันจ้าเสียงดังเชียวลูก พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่
อ๋อ ก็มางานวันเกิดคุณเฮเลนตามคำเชิญนะสิครับอ๋อครัวอยู่ไหนแล้วครับ เดี๋ยวพวกผมจะเอาของเก็บให้ จะอ้อทางนู้นนะขอบคุณมากครับ เฮ้ยพวกเรา
หน้าเดินเข้าครัว
ไปไปเว้ย
เดี๋ยวไปทำสลัดผักกันครับ
ลูกเฮเลนชวนเด็กพวกนี้มาเหรอลูก
โอ้ยอุ้ยร้อน
โอ้ยอีกแล้วเหรอไอ้ทีมีวันไหนบ้างไหมที่มึงไม่โก้ฮะ
เฮ้ยโถ่
เสียงเบาๆหน่อยดิพูดเบาๆก็ได้เดี๋ยวคุณหญิงผู้ดีเจ้าของบ้านนะแกมาได้ยินเข้านะแกไล่พวกเราออกจากบ้าน ถึงกับอดกินอาหารดีๆกันเชียวนะมึงเนี่ย
จริงๆเลยนะกูแล้วไม่เข้าใจเฮเลนเลยอ่ะ ทำไมเขาถึงชวนเรามาวันเกิดของเขาอ่ะ ทั้งที่คุณหญิงแม่เขาอ่ะไม่ได้ปลื้มพวกเราเลย
โอ้ยยิ่งกูไม่ปลื้มอีกมึงว่าเขาอะเกลียดขี้หน้าเราเลยแหละ เออจำได้เปล่าที่ยายคุณหญิงแม่แกเคยพูดกับกูไว้ว่า พ่อแม่ก็ตระกูลดีอะนะ แต่ไม่น่ามีลูกผ่านเรามางี้เลย ไม่เข้าใจเลยอ่ะเขาว่ากูปะวะ
งั้นแสดงว่าเขาว่ามึงไพร่ละสิใช่ไหมใช่ไหม
พอเลยมึงไม่ต้องพูดตรงๆกูเข้าใจ
เฮ้ยเดี๋ยว เรารู้แล้วว่า สงสัยจะต้องเป็นเพราะพี่ชงแน่ๆเลยแกซีกับพวกเราใช่ไหม แกก็เลยยุให้ยายเฮเลนน่ะชวนพวกเรามาด้วย
เออใช่ใช่
เพื่อที่ว่าแกจะได้มีเพื่อนมาเผชิญหน้ากับ ยายคุณหญิงแม่มดนั่นน่ะ
คนนี้อะสิจริงๆนะ กูละเสียดายพี่ชงจริงเลยอะ ถ้าแกต้องมาตกหลุมยายแม่ยายลูกคู่เนี้ยแล้วแกทำไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาก็ได้